แหกคิ้วขี้ตาพี่น้องค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าวัน วันนี้วันอะไรพี่น้องคะวันพฤหัสเนาะ พฤหัสจ้าลำยองกำลังจะออกลูกแล้ว ดีนะที่เอาขึ้นมาเมื่อคืนดีนะที่ยังได้ยามมื้อเช้าอ้ายวันนี้ไม่ได้ไปนำเขาแล้วค่ะจะได้เฝ้าน้องงัวแล้วค่ะ นางกำลังเบ่งค่ะ อันนี้จะมาทำคลอด ให้น้องลำยองนะคะคลอดลูกคนที่สี่นะคะ ตัวที่สี่ค่ะ เบ่งลูกเบ่งเบ่ง เอาเบ่งเบ่งเบ่ง เพราะว่านางอันนั้นมาหลายมือแหละ เมื่อคืนนี้เจซี่เบิ่งว่าเมื่อคืนสีต่างๆก็เลยเอาขึ้นมาไว้ อยู่เฮือนนะคะ กับลูกสาวนะ ฮะ เบงเบงเบงมาลุ้นกันว่านางจะได้ลูกหญิงหรือลูกชาย เบงลูกเบง เบง เบงออกเบงออก ยังไม่โผล่นะคะกำลัง เท้าหน้ากำลังโผล่ เอาเบงเบงเบง อืด อืด มาลุ้นกันว่านางจะได้ลูกสาวหรือลูกชายตัวที่สี่ ตัวที่สามให้นางได้ลูกสาวค่ะกำลังเป็นสาวน้อยนะคะ นางมั่งมีค่ะ อายุปีหนึ่งกับกี่เดือน สามสี่เดือนเหรอ พฤษภานู่นพฤษภาได้สองปี เฮ้ยเอาลูกอีกเลย พลุดลูกพลุดนาง นางคงจะเจ็บหน้าดู อ่ะนอนลงลูก นอนลงแล้วเบ่ง นอนลง กี่ว่าสิพากันไปอันป้า เจซีคือสิบ่ได้ไปแล้วค่ะ ได้เฝ้าน้องงัวนะคะเฝ้าอาหาร นอนลงนอนลง นี่ขาโผล่แล้วอุ้ย ลูกชายหรือเปล่า เห็นบ่ นอนลงลูก
ออกแล้วพี่น้อง
มัดนายใกล้ๆนี่เป็นบ้าบ่ย่านย่านถึงว่าได้ลูก
ออกลูกแล้วไผสิกล้าเด้อ ฉันบ่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ใกล้ฉันย้าน
โอ้ ขามันรีบค่ะ นี่ชุดทำคลอดนะ นอนลง ดีนะบ่ได้ยามกลางคืน ลูกก็มากินนั่นอีก
บ่เคยเห็นงัวออกลูก แบบเต็มตาจักเทื่อ ครั้งแรกเลยนี่สิเห็น
พักก่อนมันยังไม่เบ่ง
ไปดึงมันสิ
มันนอนลงก่อน
ขาออกแล้วพี่น้อง ขามันออกแล้วมันกำลังเบ่ง
เข้ามาใกล้ๆมันบ่เห็น สร้างอันมือกล้องมาหยาดมาหยาดว่าได้ลูกโอ๊ยบัดเนี้ยได้ลูกด้วยจ้ะ บ่ตายใช่บ่ มาครับลูก
ขาโผล่แล้ว
เบ่งออก มั่งมึงอย่ามาใกล้ มึงสิพ้นมึงก็ เออ เอาเอาเอา นอนลง นอนลงเร็วๆ
ออกยาก
จะได้กินต้มน้องงัวแล้วเว้ย ดมน่องบอ
สิไปดึงมันหยังให้มันออกเองโอ้สิไป
ตัวแม่ เห็นแต่ขากะหูแล้วว่า
สิไปดึงมันเนี่ย
ยังไม่ให้ช่วยหรอก เธอไม่ยอมออกมาเลย
มันก็อายแหละออกเธอนะ
โอ้ยบัดคนไปเห็นอายงะอยู่นี่
หืม ไปเหตุมันมันออกเองมันมันเบ่งเองมันสิไปแตะไปสู้มัน
ลุ้นค่ะแต่นางสีว่าตัวเมียค่ะนางได้ลูกสาวอีกแล้วเบิ่งขามันนอน
รอดูมันออกก่อนพี่น้อง
หาดหายฮอตลูก ใจเป็นยวงห่างยางห่วงเด้อ ฉันสิซอยเธอเบ่ง อ่ะ อย่าแนมหนาเบ่ง อ่ะ อ่ะ เธอว่าแต่ฟูแต่แม่
กระเทย
อีอี
กลัวตัวนี้ไม่กระเทยก็เกย์ นี่ดูเอาพี่น้อง
มันก็ผ้าผ้าผ้า
<laughs>
ขอคู่ เบ่งลูกเบ่งเบ่ง
ออกตีมันแนมหน้าเธอมันอายเธอนั่น
โอ้ย ขนาดมันเลาะไล่เลอะไล่เซิงกันมันบ่เห็นอายสั่น สิมาอายมาอายออกลูก
อืม
บ้า เนาะ ถ้ามันอายมันก็นุ่งส่งนุ่งเสื้อแต่ว่าสิป้าเปื่อยเห็นหยัง บ้าบ่คอแตก เนาะ อะเบ่งลูกเบ่งเบ่งเบ่ง เบ่งออกมาแม่สิได้กินน้องนี่เร็วๆเราคอยมาตั้งโดนนะคะวันนี้คือจะไม่ได้ไปแล้วบอกพวกเพิ่นเลยว่าบ่ไปค่ะ กำลังสิทำคลอด จากห้องกระโพแต่ตีนหักคือตีนน้อยๆบ่แก้ตีนมัน เอาคือบ่เบ่งนะ มันก็หลายหลาย นั่งได้สี่ลูกนี่แหละได้นี่ ถ้าอยู่ด้วยกันได้สามแล้วอยู่ด้วยเขาได้ตัวหนึ่ง เออ วันนี้มีเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีตัววัวทองสามโตสี่ยังอีกสาม ลังทองต่อไปกันว่าจีน่า เบ่งลูก อืด อืด อะไรนะแม่ขี่จะออกเลยเอาลูกอีกเลย จะออกอีกเลย นอนลงนอนลง นอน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  นอนผู้เจ็บท้องไงผู้ จุดเงี้ยจนแง่น
ก็บอกว่าอยู่ใกล้ๆมันแน่
โอ้ยมันบอกเกี่ยวหรอกเธอมันเจ็บท้องเธอเบิ่งแน่นอน ก็หวนจังซี่แหละ เบ่งลูก ฟาดนมมันก็เบ่งง่ายเลย นมนางก็เอเล่อยู่นะ เบ่ง
บ่มีแฮงเบ่ง
นั่นไงเบ่งแล้วเอาเบ่งเอา เบ่งเอา อืม เอาเนี่ยเธอหัวสิโพเลยลูกอืด
โอ้ยออกแล้วสองขามาแล้วสองขามาแล้ว
อืดโอ้ยออกแล้ว เบ่ง โอ้ย เอามันขาหน้าหรือขาหลังใช่ เบ่งลูกอืด อืดหัวออกแล้วหัวออกแล้ว
อย่าไปเหตุมัน
อืดอืด มันเป็นไงจ๊ะ โอ้ โอ้โหละ ตัวน้อยๆนะตัวแม่
มันจะรีบเขาคืน
แม่จะช่วยเจ้าออกจะได้ไม่ต้องเบ่งเหนื่อยลูก เลย นอนลงนอนลงนอนลง เขาไม่ได้เอาลูกเจ้าดอก เร็วๆ นั่งเฝ้าน้องนี่ก็สองสามชั่วโมงนะคะ เอาเอากิน กินฮัดนิ้ว อ่ะนอนลงลูกเบ่ง เบ่งเบ่งเบ่ง อ่ะอืดอืดอืดอะไรจะเอาหญ้ามาให้กิน งัวกับงัวหมักกระโดน แต่ว่าได้ลูก ทำลูกปีละลูกนะคะได้ทุกปีค่ะ ลูกสาวเพิ่นเขาก็ได้ปี สามสี่เดือน ลูกปีสามสี่เดือนก็คลอดต่อ อันนั้นลงลูกอืด อืดอืดอืด มันห่วงลูกมั้งมันว่าเขาสิเอาลูกนะ
เธอก็ยับออกใกล้ๆมันแน่ก็ยังบอกว่าโอ้ย จะไปยุ่งกับมันปล่อยเมื่อกี้ก็จนหัวมันสิโผล่ไปจับขามันทำไมบอกให้มันออกเองบ่ต้องไปดึงมัน
เป็นไงลูก เออกูขี้เดียวไป เอานอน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  นอนลงนอนลง ทั้งคนกับวัว ใครจะคลอดก่อนกัน เอาอีกแล้ว เจ็บแห้งบ่นะ เจ็บแล้วก็นอนเบ่งออก น่าสงสารจังเลยนางเจ็บท้องแรงมากเลย นอนลง ข้าวเบ่งออกนั่น ขาโพเลย ยุ่มไปอยู่อีหยัง มันเจ็บหืมบ่ หืม ไม่เจ็บอีปี้เหรอ คงจง
ออกแล้วพี่น้องออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วลูกออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว
เออ
อืม
โอ้ย สิออก
โอ้ยสิออกเลยนะ อันตังว่าเบ่งอีกนิดนึงกับปุดแหละ
โอ้ยเพิ่นว่าลูกเพิ่นออกแล้วแล้วเพิ่นเลยเฝ้าจากมาเลีย ลิ้นแลบออกเลย ลูกน่ะสีดำตลอดลูก ลูกสีดำเหมือนแม่อีกแล้วได้ลูกสาวแน่นอนขาน้อยๆเนี่ย เบ่งลูกมันสิหัวตกโปกออกเลยได้นะ เอาหัวสิออกเลยเด้อ
ว่าออกแล้วพี่น้อง
อืด นอนลงลูกนอนลง โอ้ยหัวสิออกแล้วจ้ะ อืด ถ่ายดีๆเด้อมือกล้องเลย เอาทุกช็อตเด้อ นอนลงมันสิออกแล้วหัวสิหลุดเลยแม่ยังบ่นอนอยู่
นะ สุดท้ายก็ลุบเข้าไปคืน
บ่บางตัวมันก็ยืนได้แหละ ตัวมันยืนได้ปก ลูกนอนลง นอนเออนอนลงนอนลง นอนลงไม่ไปมากินเฟืองใช่ไหม เอานอนลง อึบโอ้ยเอานอนนอน เออ โอ้ยหัวโผล่แล้ว โอ้ยเลย จะออกแล้วน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึด
อายกล่องบ่นางเจ้าอายกล่องบ่ อืม ข่อยเวียนหัวนำเจ้าแล้วเด้อ
นางมิแต่ว่ามันไปเอาลูกนางนะ
อืม
ห่วงลูก ย่างระเบียนหัวหรอวะ
กระพังน่ะมันมืด
มันชอบแทงอ่ะ
อืม นอนสิจ๊ะคนสวยนอนเร็วๆนอนแล้วก็เบ่งนะจ๊ะคนสวยนอนเร็วๆ
เบง
ลุกเข้าไปคืนนี่
มันนอนลงมันกับน่ะ เจ้าสิห่วงไว้พูด อืด มันมือกล้องกับจักสิปิดอีหยังดังนะ ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้วอย่าไปกวนมั่งมีนั่นเดี๋ยวหัวออกเลย ปวดอ้ายลูกมันออกเลย ลูกออกเลยงัดนะแม่ งัดนะแม่ ลูกที่ตก โอ้ยอันแม่ก็เฮ้ย ห่วงแล้วบ่ห่วง โอ้ย แห้งมึงเอ้ย อย่าห่วงแต่ว่ายันเขาเอาลูกเพิ่นนะ อุ้ยมันคือโตโตตุ้ยแท้โตนั่นแท้ เออมันคือปติง
เออมันคือบ่ตีงบ่หยัง
โอ้ยแม่เอ้ยนอนลง เออมันคือปติงลูกนะ
กะบ่ตีงบ่ตีงบ่หยัง
เด้เด้ตีงง่ายๆกันไป
โอ้ยสิเบ่งออกให้สุดกะบ่
อันมึงสิเป่งหอกให้มันแล้วซะก่อนจังมาเลียลูกนาน โอ้ยสิห่วงหยังกระดอกกระเดียบ่
เจ้าหันยับออกยับหนีเจ้านั่นเออ
มันสิเกี่ยวหยังมันเห็นลูกมันน่ะมัน อยากเลีย ทำไมลูกไม่ตีงอ่ะ โอ้ยยองเอ้ยเนาะ กูจะตีหัวมึงเด้ มึงยุ่มไปอยู่หันแล้วมันคอขาด จะเงยเอ้ย
อืม
อืม มีเบ้าเขาไว้ลูกข้าหีหัน
มาดึงรถเฮ้ย มาดึงออกรถเฮ้ย
เนี่ยและ มุลุจุลุจุนอยู่เกี่ยวเขาตีนน่ะ
อืม
ลูกสาวอีหลีค่ะ ลูกสาวอีกแล้ว ยินดีด้วยค่ะคุณได้ลูกสาวอีกแล้วน้องกัญญานะคะ นางกันยาได้จ้าเพราะน้องได้เดือนกันยาวันที่ห้าวันนี้วันพฤหัสนะคะ ตอนนี้จักโมงเลยเธอเบิ่งดู วันนี้จะซื้อเลขหวยเลขหวยด้วยค่ะ สามสี่เจ็ดสี่สามห้าเจ็ดห้า
วันนี้ตื่นมาก็โชคดีเลยพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อเข้ามาดูกันเยอะๆเด้อครับ
ตีนนี่คือบ่ต้อง แค่อยู่บ่ แกะตีนมันเถิดว่า
สวยนะดำดำเหมือนแม่เลย
ดำเหมือนแม่แม่พาดำบ่ลูก คำมาคูณเด้อลูกเด้อ
เราก็รอน้องมันอีก
น้องมันก็อีกเป็นสามชั่วโมงเดี๋ยวสิไปปลุก
รอน้องมันออกมาอีกพี่น้องสิได้กินน้องง่วงละมื้อนี้
แกตีนมันกัน
ก็ถือว่าตัวใหญ่อยู่ได้ตัวอ้วนอยู่สวย
เห็นไหมนางสีว่ามันจะได้ตัวเมียมันก็ได้ตัวเมียจริงๆ ขามันไม่ใหญ่ไง ถ้าตัวผู้ในขาโผล่มามันก็ขาชิ้นใหญ่ๆ เอาแม่ไปจี้ มาแกะ โอ้ยอันลูกก็ได้
อืม แม่เพิ่งคลอดลูก
ลูกเพิ่นมาขึ้นมาซีมันโค
ลูกพยาก <laughs> ลูกเพราะว่าอยากเพราะว่า สวยเลยมึง
ลูกยังจะมาเที่ยวจะหน่อยเถอะลูกเจ้าห้องกะปีป่ายนึงสิไปฮัก
มึงจะ
จักเซิงหรือบ่ โอ้โห ตื่นขึ้นมากะสีคอดเลยเหรอเออสีลูกเลยเหรอ มีแต่สีดำพี่น้องเอ้ย สามสี่ตัวก็ได้แต่สีดำ เนื้อมัน เลียเลียเลีย เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้กินก่อน น้ำเกลือมาให้กินก่อน
ตัวใหญ่ตัวอ้วนพี่น้องเอ้ย
เฮ้วันนี้วันดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะพี่น้องจ๋าน้องกัญญาค่ะเกิดแล้วนะคะลูกนางลำยองตัวที่สี่ค่ะเอาน้ำเกลือให้กินนะคะวันนี้เรามา เฝ้าน้องบัดนี้ไม่ได้ไปทางใดละค่ะมื้อนี้เราเฝ้าอาหารแซ่บนะคะเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าพี่น้องตอน ได้น้องนะคะรอดูน้องนางว่าจะใหญ่ขึ้นปีกายบอ
ครับ
ตามคลิปหน้านะพี่น้องสวัสดีค่ะ
ไปแล้วพี่น้องติดตามคลิปหน้าสบายดีครับผม